ครับ วันนี้มาแจกสูตรทำลาบปลาครับ ทำขายรายได้ดี สูตรของผมเองครับ เริ่มจากซอยเนื้อปลาเป็นชิ้นๆ นะครับ เพื่อง่ายต่อการลาบครับ จากนั้นเราก็ลาบให้ละเอียดนะครับ ให้ก้างละเอียดเลย ที่เราลาบนะครับ เราจะใส่เกลือป่นลงไปลาบด้วยนะครับ เพื่อให้เนื้อปลามีรสชาตินะครับ ผสมหลักก็จะมีผักสะระแหน่ พริกลาบ หอมแดง เทียมเจียว หอมเจียวนะครับผม แล้วเราก็ทุบกระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกลาบลงไปคั่วให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปคั่วเลยนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใส่หอมแดงครับ หอมแดงซอย เพิ่ม texture ด้วยกระเทียมเจียว ใส่เยอะๆ หอมๆ ครับ หอมเจียวตามลงไปนะครับ กรอบๆ เลยครับ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ผักลงไปครับ คนให้เข้า อันเสร็จพิธีนะครับผม ลาบปลาครับ ส่วนกระดูกเราก็เอามาต้มทำน้ำซุปนะครับผม